นี่ นี่เบิ่ง ชุบชุบได้มาสองหัวจ้ะสองหัวนี่ สองหัวบักย้ายเลยนี่ เออ รสชาติ รสชาติเดี๋ยวต้องคอยบอกที่หลัง รสชาติรสชาติโดนโดนกินเทือ สั่งตรงจาก แอล เอ พี่น้องเอ้ย
ทุกคนกลับไปสั่งได้เด้
สั่งได้สั่งที่ไหน
สั่งจาก แอล เอ
เออสั่งจากสั่งตรงจาก แอล เอ มันให้ดีๆกะสิล่างกะสิล่างนี่ล่ะลูก
แม่ต้องล้างก่อนเด้
เดี๋ยวให้มันเกลี้ยงๆก่อนพี่น้องนี่ปอกให้มันเกลี้ยงๆอันดำๆเดมๆนี่ เอาออกนั่นเห็นบ่นั่นเกลี้ยงบ่ล่ะบัด
ต้องรู้แล้วมันคือเปลือกที่มันติดอยู่
แม่นมันกินบ่ได้
ทุกทุกคนเฮ็ดตามเฮ็ดตามนั้นเฮ็ดตามนี่ได้เลย
เฮ็ดตามนี้ได้เลย
ปอก ปอกเปลือกแล้วแล้วก็แล้วก็
อืม
ล้างล้างแล้วก็ใช้น้ำแค่นี้ก็ได้แล้ว
อืม แช่น้ำเกลือเด้อพี่น้องนี่นี่แช่น้ำเกลือ อืม มันมีอย่างเด้มันบ่แม่นว่านี่เด้นี่มันมีอย่างเด้อนี่บัวหิมะนี่ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม คักหลายฉันเด้พี่น้องเอ้ยเออนี่ นี่หวานจ่วยจ่วย
นั่งแค่ดูดแล้วมันก็ หวานแล้ว
แม่นบ่
แม่น
กล้ากินบ่
กะ
กินยากยากเด้พี่น้องกินยากหลายพี่น้องเอ้ย
เป็นยังที่จิตยากอ่ะ
พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยบักลานั่นกินยาก
เป็นยังอ่ะ
โอ้ยก็จักแหละจักเป็นหยังส่วนกินหยังก็บ่กิน นี่ตอนหน่อยโพดเอาตอนใหญ่ ตอนใหญ่ อืมนี่
เฮ็ดคือเหมือนแตงโมมันบ่
แม่น
ซักเหมือนแตงโมมันบ่
อืม
เหมือนแก้วมังกรกับแตงโมมันบ่
เอาผักนั่นเห็นบ่
ใกล้จะเอาแล้วเหรอ
ครับผม นี่นี่ โอ้เรียบร้อยพี่น้องเลยเดี๋ยวฝ้าวเด้อล้างก่อนบัดนี้เขาก็ต้องล้าง ล้างน้ำเกลือออก
ทุกคนกำลังน้ำเกลือออกก่อนเด้อเดี๋ยวมันเค็ม
อืม <laughs> ว่ามันมันสิหวานมันสิเข้มเสีย
แม่นนะ
อ่า
เดี๋ยวมันสิเค็มไงถ้าบ่ล้างน้ำเกลือออกอ่ะ
โอ้ ญาติมันเข้มเด้อพี่น้องเอ้ย ล้างมันออกเด้อนี่นี่
ล้างน้ำเกลือออกก่อนเด้อทุกคน
อืมมันคือหลายเถอะเหรอ
หลายขึ้นเด้อ
เออ หลายขึ้นแห้งเด้นี่เอาเอา ชัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องบัวหิมะอยากกินว่าโอ้ยอยากกินลูกไส้หลายอยากกินพี่น้องถ้ามันเสด็จน้ำก่อนจัดใส่จานเนาะพี่น้องเนาะ
อยากกินอยากกินอยากกิน